อย่าเรียกว่าหลงทาง
เลย
เรียกว่าหลงอยู่ในใจทุกคน
อ่าทักทายแบบใกล้ชิด
โอเค ตอนนี้เราก็หากะตื่นนอนนะ เป็นเวลา อืมแปดโมงยังอืมซึ่งมื้อนี้เรามีอีเวนต์พิเศษเนาะ ที่บ่คาดคิดว่าจะมีแต่ว่าต้องไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าเราจะเตรียมตัวไปหา MileApo อยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์อู้เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อืมก็คือแบบกำลังแต่งหน้าอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียงฝนทางนอกตก แล้วประเด็นคือเอารถจักรไป และสุดท้ายเราก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปหา MileApo รอทางก่อนนะกำลังจะไปหา ถึงฝนจะตกแต่เราก็จะไปให้ฮอดอืมเจอกันอยู่พุ่นในที่สุดก็มาฮอดแล้วแต่ว่าเปียกหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตก บรรยากาศทางทางคือแบบหนักหน่วงแรงตอนนี้ก็สิบสองโมงสิบนาทีแล้วเนาะ <laughs> แต่เรายังบ่ได้ปี้หนังเลย อืม
สบายดี สบายดี <laughs> สบายดียังเป็นทางการเนาะ เดี๋ยวให้ไมค์และอาโปแนะนำตัวอีกเทื่อนึงเนาะกับแฟนคลับของเขาแน่
สบายดีครับ อ่ะสบายดีโดย
<laughs> แปลว่าเหตุการณ์บ้านมาดี
ก็สวัสดีชาวลาวทุกคนนะครับผมอโปณัฐวินครับรับบทเป็นเขมครับ
สบายดีนะครับ มายครับรับบทเป็นฉัตรในแมนสรวงครับ
เป็นอาโปกับไมค์ได้เกี่ยมคำบอกฮักหวานๆให้สาวเราได้ฟังบ่ได้เกี่ยมมาบ่ได้เกี่ยมมาบ่คันบ่ได้เกี่ยมมาเดี๋ยวพิธีกรสิซวยบอก <laughs> ได้เกี่ยมมาบ่
ก็คิด ก็สาวลาวเป็นตาฮักเด้อครับ
ລະລາຍໄປແລ້ວຕອນນີ້ ລະລາຍເປື່ອຍຕິດຕັງໄປໝົດແລ້ວ
แต่น่าแต่น่ารักจริงๆนะ
ໂດຍ
น่ารักคือคือคือตอนที่ลงเครื่องมาก็มีแบบสังเกตแบบบ้านเมือง
ໂດຍ
คือเขาเขาเป็นเมืองเขาเป็นเมืองเล็กๆที่แบบใช้แบบใช้ชีวิตได้ได้อย่างน่ารักมาก
ໂດຍ
แล้วก็พอวันนี้มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆ
ອ່ າ
ก็แบบโหได้เห็นกับตาแล้วเมื่อกี้พอเปิดลิฟต์มาก็รู้สึกว่าโหเขาน่ารักเหมือนในจินตนาการที่เราแบบจินตนาการไว้เลย
ເມືອງ
กะหากบ่บ่ฮู้สิฮักไผมาฮักอายเด้อเอาปะ
ໂອ້ຍ ອ້າຍມາຍກັບອ້າຍອາໂປກໍຈະແມ່ນປາກຫວານ <laughs> ຈັ່ງຊີ້ນີ້ເນາະ ຊິບໍ່ຮັກໄດ້ຈັ່ງໃດແມ່ນບໍ່
เราต้องมองเองของด้านนี้ต้องมีอ่าไหว้ครับสวัสดีครับ
ອ່ະ ມາມາມາ
ไหนไหนใกล้ๆโป้ตรงนี้
ອ່າ ທັກທາຍແບບໃກ້ຊິດ
อย่าเรียกว่าหลงทาง
ໂດຍ
เรียกว่าหลงอยู่ในใจทุกคน
ຢາກໃຫ້ທັງມາຍແລ້ວກໍອາໂປຝາກເຖິງອີ່ຫຍັງເລັກນ້ອຍກັບແຟນຄລັບຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ ໂດຍ
ได้เหรอ
ຍັງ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 
ก็อย่างอย่างแรกขอบคุณมาก ๆ ครับที่เอ่อมาเจอกันวันนี้ เพราะว่าจริง ๆ มันไม่ได้ง่าย เพราะว่าต้องจองจองการจะมาตรงนี้มันต้องจองลิ้นพันกันตื่นเต้น
ແມ່ນແລ້ວ ຈອງຈອງພິເສດ
ใช่ต้องจองตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้าถูกไหมถึงจะมาที่นี่ได้ก็ขอบคุณมาก
ແມ່ນ ແລ້ວ ໂດຍ
ๆ ครับ ทั้งเอ่อแฟน ๆ ที่อยู่ที่นี่ที่ลาว แล้วก็แฟน ๆ ที่พี่ ๆ เพื่อน ๆ ที่ตามมาจากประเทศไทย จากที่จีนจากหลาย ๆ ประเทศ ก็น่ารักตลอดเลย ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่สำคัญวันนี้มาลาวแล้วมีอะไรแนะนำอาหารการกินที่มาให้กำลังใจกันอย่างอย่างก็
ອີ່ຫຍັງກໍຂໍຂໍມາອີກບາດໜຶ່ງ ຂໍອີກບາດໜຶ່ງ ເມນູເປັນຫຍັງເກາະ ໂອ້ ຕ້ອງຕ້ອງໄດ້ແປບໍ່
บ้านอยู่ไสล่ะ บ้านอยู่ไสบ้านอยู่ไส
ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามา แล้วก็แบบว่าตั้งใจกดบัตรเพื่อมาเจอเราวันนี้ พวกเราก็ไปมาหลายที่มาก ก็เก็บสะสมความรักจากหลาย ๆ ที่มา วันนี้ขอส่งต่อให้กับทุกคนชาวลาวแล้วก็ทุกคนที่ตามมาในวันนี้เลยครับผม แล้วก็ ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็เพิ่งรู้ว่าชาวลาวเขาแซ่บขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนั้นจีน่า
อ๋อ โอเค เมื่อกี้นี้เจอคนรู้จักที่บ่คุ้นหน้า แล้วสุดท้ายเราก็จบไปแล้วกับการตามหา MileApo แต่บ่รู้ตอนนี้เสียงมันจะเข้าหรือบ่ เพราะว่าเสียงข้างนอกแบบดังแรง เออ บ่รู้ว่านั้น แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีหนึ่งคนที่ได้ถ่ายรูปเซลฟีกับ MileApo เนาะ ก็อยากถามว่ารู้สึกแบบใด เออ มื้อนี้แต่งตัวมาแบบ คือคิดเผื่อไว้เลยอะว่าต้องได้ถ่ายรูป
อ่า ตอนได้กะคิดยังบ่ออก ก็คือถิ่มกระเป๋าได้คือถิ่มเลยตอนนั้นน่ะ
เออ แม่น อุ๊ย แต่ว่าจังหวะที่เห็นแบบ เอาฉันก็เห็นแล้วว่าหัวเธอแบบแวบๆอยู่แถวทางหลุมเพราะว่ามันคนค่อนข้างโล่งและเห็นลุกขึ้นแบบเอ้า แล้วก็เกียมถ่ายคลิปไปเลยตั้งแต่ตอน standby <laughs> นั่นแหละ
ก็แบบจะได้ถ่ายหรือบ่ได้ถ่ายพูดแต่ว่าอยากใส่ชุดนี้มามื้อนี้นะ
แต่ถือว่าเป็นบุญเลยนะ พอดีใส่ชุดลาวมาแบบเต็มยศแล้วได้ไปถ่าย แล้วถ้าถ่ายโค้ดครีเอทเลยเดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่ในคลิปแหละ เออ
ສະບາຍດີ ຖ້າສາວລາວສຸດລາວມາເລີຍ ໜ້າຮັກ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອ່ະ ເຊີນເຊີນເຊີນຄົນຕໍ່ໄປ
ພໍດີແບບ ເອີ ມີຄົນມາແຈກ giveaway อยู่หน้างาน เห็นปกทางหลังงามดีก็โอเค